ให้เราเป็นเสียงเพลงขับเคลื่อนโลกนี้ไป
ให้เรารวมหัวใจ จะก้าวไปด้วยกัน
เป็นหนึ่งแสงสว่างขององค์พระคริสต์ที่จะส่องไป ให้โลกนี้ได้เข้าใจ ถึงความรักของพระเจ้า ก้าวแกร่งเกี่ยวไปด้วยกันในทุกวันส่งต่อความรักออกไป ก้าวแกร่งเกี่ยวไปด้วยกันในทุกวันประกาศความเชื่อออกไป ในทุกแห่งหน
ก้าวแก่งเกี่ยว โอเคทุกทีมพร้อมแล้วนะครับจะให้ทีมครับแต่งตั้ง ผู้ใหญ่
นี่รอดูตามอายุใช่ไหมครับ ลุงใหญ่
ค่ายนี้นะฮะก้าวแกร่งเกี่ยวนี่คือทีมของคุณครับนี่คือชาวบ้านของเราและเรา ใช่เราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันนะฮะเราจะต้องทำกิจกรรมเพื่อที่จะเก็บคะแนนครับ และอย่าลืมนะฮะเรามีหีบสมบัติ ให้หมู่บ้านนะครับสร้างสัญลักษณ์ประจำหมู่บ้าน
ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดหีบได้นะครับ สิ่งที่จะทำให้พวกคุณเปิดหีบได้ก็คือชิ้นส่วนนี้ครับ นี่คือชิ้นส่วนนี้นะครับดูเอาไว้นะครับชิ้นส่วนนี้ นะครับสิ่งที่เราจะเล่นก็คือเป็นเกมง่ายๆเล่นกันตั้งแต่อนุบาลนะครับคือเกมวิ่งเปรี้ยวครับ แต่กติก นะครับคือ เพื่อให้ทุกคณะทุกคนเล่นได้หมดนะครับเราจะไม่ดูที่ความเร็วนะครับทุกทีมจะต้องเอาขวดแก้วน้ำครับวางไว้บนหัวครับ แล้วเดินครับ เราจะมีเวลาให้รอบละ1 นาทีนะครับ 3 2 1เริ่มครับ น้ำอย่าหกนะครับน้ำอย่าหกนะครับน้ำอย่าหกนะครับ
ให้เราเป็นเสียงเพลงขับเคลื่อนโลกนี้ไป
ให้เรารวมหัวใจ จะก้าวไปด้วยกัน
เป็นหนึ่งแสงสว่างขององค์พระคริสต์ที่จะส่องไป ให้โลกนี้ได้เข้าใจถึงความรักของพระเจ้า
นะครับหยุดครับหยุดครับหยุดครับ หยุดครับหยุดครับหยุดครับ เฮ้ยเฮ้ย
เอามีที่ตั้ง เอา
ทีมนี้ได้เยอะกว่านะครับ เราก็แปะได้ด้วยนะครับ โอเค
เอาวางลงพื้นไปเลย
เฮ้ยเสมอกันนะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่เท่ากันคือมันเท่ากันเลยครับแต่ว่าทีมที่แปะได้จะชนะ
จิ้มสีทำไมจิ้มสีบอกหน่อย
นะคะอ๋อทำสัญลักษณ์ค่ะ
ทำสัญลักษณ์ เป็นตัวที
ภูเขาโอบล้อมทะเล มันดังอ้อมกอดของพระองค์ ที่ทรงโอบล้อมตัวข้าที่ทรงเฝ้า คอยห่วงใย ชีวิตที่ผ่านคลื่นลม ต้องเผชิญกับพายุร้าย หากเพียงมีพระองค์ไป ข้าวางใจ จะไม่กลัวเกรงชีวิตที่ข้ามีพระองค์เป็นชีวิตที่ข้าสุขใจ ชีวิตที่ข้ามีพระองค์ในหัวใจ ไม่ว่าจะอย่างไร ข้าขออยู่ในรักพระองค์ ตะวันทอแสงลงมา ให้ตัวข้าเริ่มวันใหม่ พบเจอผู้คนมากมายได้บอกเขาไปถึงรักพระองค์ ชีวิตยังอีกยาวไกล ข้าขอเพียงจะชื่นชม อยู่ในรักของพระองค์ในทุกที่ทุกเวลา ชีวิตที่ข้ามีพระองค์เป็นชีวิตที่ข้าสุขใจ ชีวิตที่ข้ามีพระองค์ในหัวใจ ไม่ว่าจะอย่างไร ข้าขออยู่ในรักพระองค์ ชีวิตที่ข้ามีพระองค์เป็นชีวิตที่ข้าสุขใจ ชีวิตที่ข้ามีพระองค์ในหัวใจ ไม่ว่าจะอย่างไร ข้าขออยู่ในชีวิตที่ข้ามีพระองค์เป็นชีวิตที่ข้าสุขใจ ชีวิตที่ข้ามีพระองค์ในหัวใจ ไม่ว่าจะอย่างไร ข้าขออยู่ใน รักของพระองค์